ถึงเวลาแล้วที่ต้องมานั่ง recap กัน
แบบตอนครั้งแรกที่เห็น breakdown คือ อันนี้น่ะเหรอคือ breakdown
มีไฟปะ
มอดละ
เป็นกิจกรรมที่จะได้กรก
อ่า มีโอกาสได้ไปเล่นกันแล้วเจอน้องปีหนึ่งก็ตอนนั้นอ่ะน้องน่ารักไม่รู้น้องดุไหมไม่รู้
เศร้าซึม ฝากไว้ละกันว่าแบบอย่าเห็นแก่ตัว
เราก็ใช้กล้องไม่เก่งวะแล้วทำ sound ก็ไม่เคยจะเป็น
ไม่ได้เป็นเด็กเหมือนเดิมแล้วนะ
จะเปลี่ยนมหาวิทยาลัย
ไม่น่ายื่นพอร์ตเลย
ฟินค่ะ บอกเลยฟินค่ะ
เออ เออเออสวัสดีค่
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออพบกับ Meetfriend กันเช่นเคยบอกเลยว่าคอนเทนต์เนี่ยอย่างที่รู้จักกัน recap ถึงเวลา recap
ปี
ว่า
ปีสอง
สอง
ครั้งที่แล้วเพิ่งปีหนึ่งกันอยู่เลย
อืม
แต่วันนี้บอกเลยว่าเราพาเพื่อนๆทุกคนมา recap กันเหมือนเดิมแล้วก็มีต้นกล้ามาด้วยวันนี้
ทักทายกล้องหน่อยค่ะทักทายกล้องหน่อยค่ะ
โอ้โห happy เชีย ถึงเวลาแล้วที่ต้องมานั่ง recap กันเออตั้งแต่เปิดเทอมดีกว่ารู้สึกยังไงกับเปิดเทอมวันแรกวันเกิดกูจำได้
ต้องค่ะตอบเลยค่ะ
ก็ <laughs> โยนคำถามค่ะ ก็ปีสองเปิดเทอมก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าเราอ่ะจะกลายเป็นพี่ปีสองแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรมาก เพราะว่าก็เป็นมหาลัยเดิมๆ แล้วก็สังคมแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเปิดเทอมมาแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าเปิดเทอมมามันคือวิชาอะไร แต่ว่าก็รวมๆแล้วปีสองก็หนักหน่วงอยู่ ก็เปิดเทอมมาครั้งแรกก็อาจจะมีสั่งงงสั่งงานอะไรบ้างเลยของพี่โชติของอาจารย์สมศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ก็ฟินค่ะ บอกเลยฟินค่ะ
เออ เออเออ
อืมแล้วคุณดวงเอิญเป็นไงคะ
ก็โอเคก็เออไม่เปิดเทอมมาวันแรกก็เป็นวันเกิดไงทุกคน happy birthday ก็ happy เออแล้วก็ไปกินเลี้ยง
แทบยังไงแทบยังไง
ก็ happy ก็ happy birthday อ่ะแล้วก็แบบทุกคน happy คนน่ารักก็ได้รู้จักเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้นด้วยนะเพราะว่าเราได้มีการทำงานอะไรแบบนั้นแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นว่ายังไง
อ่า อืม
ก็รู้สึกว่าพอขึ้นปีสองมาจะมีความเหนียวแน่นกับเพื่อนมากยิ่งขึ้น
เนี่ยได้เลยเหรอ
เดี๋ยว
เพราะว่าจะมีการออกกองบ่อย แล้วพอออกบ่อยมันเหมือนแบบได้ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนเยอะมากๆอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม
มันเลยจะรู้สึกว่าสนิทกันมากยิ่งขึ้นแบบว่าไม่ใช่สนิทแค่กับเพื่อนสนิทตัวเองอะแต่ว่าพอเราทำงานอะเราไม่ได้ทำแค่กับกลุ่มเพื่อนตัวเองนะคะ
อืม
เราจะได้ทำกับกลุ่มคนอื่นๆ แบบว่ามันมีการคละกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้อาจจะแบบว่าได้รู้จักคนมากยิ่งขึ้น
อืมอากากากา
ก็รู้สึกได้เจอคน
เยอะ
เยอะมากขึ้น
มันสอนลูกพูดให้ feel สอนลูกพูด
ถูก
ประมาณนะก็ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่า first impression ของการเปิดเทอมก็โอเคก็ได้กลับมาเจอเจอกันอะไรประมาณนั้นฮะแน่นอนว่าต่อมาความต่างระหว่างปีหนึ่งกับปีสองเออปีหนึ่งกับปีสองแน่นอนมันต่างกันไหมกล้ามันต่างปะ
อ่าเออกล้าตอบก่อนมา
ก็รู้สึกว่าปีหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีออกกองเยอะ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยมันก็จะเป็นกองที่แบบไม่ได้จริงจังขนาดนั้นที่ต้องยืมของ
อืม
แต่ว่าพอปีสองเนี่ยมัน เป็นการออกกองที่เยอะขึ้นแล้วเราก็ต้องยืมของแล้วก็ต้องหัดใช้ของต่างๆให้เป็น จริงๆเราอาจจะไม่ได้เก่งทุกสิ่งหรอกในแบบในตำแหน่งอะนะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ควรทำเป็นอย่างสักหนึ่งตำแหน่ง
เอ
เอ
เพื่อที่เราจะ
อ
อ
ได้เป็นคนดีของ
คนดี
สังคม
คนดีของสังคม
ของสังคม ไม่อย่างที่บอกคืออย่างอย่างที่บอกคือเขาเรียกอะไรพวกเรา บี เอ็ม บังเอิญจับพลัดจับผลูมาอยู่ด้วยกัน บี เอ็ม นั่นเองแล้วก็สังคม
ใช่
บี เอ็ม ก็น่ารักรู้จักกันไปอย่างที่บอกครับทุกคนมีเอกแล้วเนาะตอนนี้เราพวกเรามีเอกแล
ถูก้ค่ะ
วเออเมื่อ
เฮ้ยเราได้เข้าเอกที่เราอยากเข้าด้วยเหรอ
เอ เออว่าอันดับหนึ่งถือว่าสาธุโดพันเตสุดๆเออเออเออแล้วข้าวรู้สึกไงความต่าง
ก็จริงๆอ่ะรู้สึกว่าความต่างของปีหนึ่งแล้วก็ปีสองเนี่ยมันค่อนข้างมีความต่างมากเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเราก็เรียนแต่พวกทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบออกกองเหมือนที่ต้นกล้าบอกเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกองแต่พอได้ออกจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการตื่นเช้ามากขึ้นได้ทำงานที่เราไม่เคยได้ทำแล้วก็ไม่เคยคาดคิดที่แบบจะได้ทำแบบตอนครั้งแรกที่เห็น
อืม
breakdown คืออันนี้น่ะเหรอคือ breakdown แต่พอลองไปทำงานหน้าเซตหน้ากองแบบอะไรจริงๆแล้วอะก็รู้สึก happy ก็รู้สึกว่าเออก็เลือกทางถูกนะที่มาเรียนเอ่อวีเอ็ม
เออ ได้ลองดู
อะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็อยากจะขอฝากทุกคนว่ามาเข้า วี เอ็ม กันเยอะๆ
เออ
อื
โคตรขายของ
ขายจริงสุดๆหนิงว่าไงหนิง
อืม
ค่ะน้องหนึ่งหนิงนะคะก็คิดว่า <laughs> ความต่างระหว่างปีหนึ่งกับปีสองก็คือโตโตมากยิ่งขึ้น
ยังเป็นน้องเหรอ
อืม
แบบว่ารู้สึกมันจะโตแบบก้าวกระโดดอะคือจากมหกกับปีหนึ่งอะมันโตขึ้นมากก็จริงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็ยังมีความเป็นเด็กมหกที่คนอื่นจะยังคอย spoil อยู่แบบไม่ไม่เป็นไรถ้าทำผิดไม่เป็นไรหรือว่าแบบเออน้องทำแค่นี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรแต่คนไม่ได้หมายความว่าปีสองแบบว่าทำผิดแล้วเขาจะด่าเลยนะแต่คือรู้สึกว่าเราต้องมี skill เป็นของตัวเองอย่างน้อยสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเลือกออกกองอ่ะก็เลยอยากคือพวกอาจารย์อ่ะเขาก็อยากจะให้เรา
อืม
ออกกองแบบกระจายหน้าที่แบบว่าถ้ากองนี้เป็น ดี พี กองหน้าลองเป็น sound ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยลองทำหลายๆหน้าที่เพื่อแบบค้นพบ skill ของตัวเองดูอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
ก็อย่างที่บอกคือเราได้แบบเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็บอกเลยว่าปีหนึ่งเนี่ยอ่ามีเสือมีเสือนาทีจะพูดอ่านาทีพูดอะไรอะไรพ่อ
ไม่
อยากจะบอกว่าน้องๆถ้าขึ้นมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยอยากบอกว่าเวลาว่างมันเยอะกว่าปีสองก็อยากให้น้องๆเที่ยว <laughs> เที่ยวให้เยอะวันวันหยุดอ่ะก็
เนี่ย
เที่ยวให้เยอะหยุด
อ่า
แหม
ปิดเทอมเนี่ยปิดเทอมเล็กปิดเทอมใหญ่เนี่ยก็ใช้ให้คุ้มให้ไปเที่ยวให้สนั่นมันจะได้
อ่า อืม เก็บเวลานอน
สนั่นเลยเหรอ
ไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนดีคะ
มันถ้าเกิดเป็นช่วงปิดเทอมต้นเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรปิดเทอม
เล็ก
ช่วงปลายเอ่อปิดเทอมเล็กก็แนะนำให้ไปภาคเหนือเพราะว่าอากาศเนี่
อ่
อ้าวทำไมอ่ะ
ยมันเย็น
าทำไมพูดเหนือ
เพราะอากาศมันเย็นไงแล้วหมอกมันลงด้วย
แต่ใต้ก็ฝนตกนะมันก็มีทะเลนะเออ
เออ
แต่ว่ายังไม่จบแต่ว่า
อ่า
อ่า
ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อน summer ก็แนะนำให้ไปเที่ยวภาคใต้
อย่างเช่น
สุราษฎร์
เออที่บอกคือมันต่างกันแน่นอนแหละความต่างแล้วก็พวกเราก็ได้มีความเป็นผู้ใหญ่เอาจริงว่ามันมีความโตขึ้นแล้วก็ได้รู้จักคนมากขึ้นพร้อมๆกับได้มีทักษะที่มันเริ่ม
ค่ะ อืม
ใช่
คงตัวและเริ่มเห็นว่าเราอะคล่องอะไรไม่คล่องอะไรบ้าง
ก็
ต่อมาทุกคนหลังจากเราแบ่งเอกแล้วที่สำคัญที่เราอยากจะเจาะคือวิชาเลือก
อืม
ถูก
อืม
เทอมหนึ่งเนี่ยมันจะมีวิชาเลือกกี่วิชาสองวิชา
สอบวิชา มีเขียนบทแล้วก็จะมีอะไรนะอะไรนะภาพ
เราเลือกได้ภาค คือเขาจะให้เราเลือกในตารางนั่นแหละว่าเราเลือกอะไรบังเอิญบังเอิญดิฉันก็เลือกเขียนบทแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เราไม่ได้เรียนเขียนบทมันเต็มหรืออะไรแบบนั้นเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอ่ะได้มาเรียนเราเลือกภาพส่วน
อ่า
part สามคนเนี้ยเรียนใน part ของวิชา
เขียนบท
เขียนบท
เออเขียนบทเป็นยังไงบ้างไหนเล่ากันก่อน โอ้โหหัวเราะก่อนแล้ว
ก็แบบมันยาก
อืม
มันยากที่ต้องเขียนกันสามคน
อืม
อืม
แบบคือคือแต่ละคนอ่ะมันจะมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้ว แล้วการที่จะมามีความคิดของแต่ละคนให้เป็นหนึ่งความคิดที่แบบดีอ่ะมันยากมากๆ มันก็เลยยากที่แบบต้องเขียนร่วมกัน
อืม
อืมแต่ต้องขอพูดก่อนว่าไอรายวิชาเขียนบทเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสอง part ก็คือจะมีเขียนบทรายการกับเขียนบทซีรีส์ภาพยนตร์ซึ่งก็ถ้าใครรู้สึก happy กับเขียนบทรายการก็อาจจะเอาดีด้านนี้ไปได้เลยส่วนใคร
ใช่
happy กับซีรีส์ภาพยนตร์เนี่ยซึ่งที่พี่หนุ่มหนึ่งพูดไปเนี่ยก็คือเขียนบทซีรีส์ภาพยนตร์ที่แบบว่าจับกลุ่มกันแบบเขียนบทอืม
ซีรีส์ภาพยนตร์ ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นรายการจะเป็นเดี่ยว
ใช่ก็ใคร happy ก็ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเราได้ทำงานพวกพวกอยู่ได้ทำงานที่แบบเสมือนทำงานจริงปะแบบว่าได้
อืม
เออ
ลอง
เสมือนเสมือน
ใช่
เพราะว่าดีกรีของก็อาจารย์ที่มาสอนเราก็เป็นคนยังไงตอนนั้นที่เล่าให้ฟัง
ใช่ ก็เป็นอาจารย์ที่เขาก็มาจากแบบบางที่เขาก็มาจากรายการจริงๆแบบเป็นพิธีกรรายการจริงๆทำสคริปต์จริงๆแล้วก็
อืมอืมอืม
อืม
เขาก็เขียนบทภาพยนตร์จริงๆอะไรอย่างนี้อืม
ทำให้เราได้รู้จริงๆใช่ไหมว่าการทำงานแท้จริงเป็นยังไงแล้วถามว่านี่รู้สึกอิจฉาคนนี้เพราะว่าพวกเขาได้แบบเขาได้มีแบบเวลาเขาตอนนี้เวลาเราเรียนใช่ปะพวกเขาอาจจะเป็นกลุ่มที่สามารถเขียนเป็นพารากราฟได้เขียนเป็นแบบรูปแบบที่แบบเออมันจะดูชัดเจนส่วนเราที่ไม่ได้เรียนเราต้องไปเกาะเขาหมายถึงว่าไปดูว่าเฮ้ยหลักการคนเขียนยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนตรงนั้นมาแต่ที่มึง
ใช่ ใช่แต่ว่าเล่าเรื่องด้วยภาพก็ได้ออกกองก่อนเพื่อนนะคะ
อืมเออใช่ใช่เออขอบคุณที่ให้ขิงขอบคุณที่ให้ขิงมีขิงบ้างละไม่ก็ที่บอกคือเราเรียนวิชาเล่าเรื่องด้วยภาพแน่นอนว่าเออมันก็ตามชื่อวิชาเลยเป็นการที่เราต้องเล่าเรื่องด้วยภาพแล้วก็แลกเรื่องบัญชีเลยก็ไม่มีอะไรมากเราต้องเรียนใน part ของทฤษฎีก่อนก็คือว่าสัญญาคืออะไรเราจะเล่าภาพยังไงมีอะไรบ้างทฤษฎีนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามทำให้เราสามารถแบบเออที่มันแฝงความหมายอะไรเอาไว้แบบว่าเฮ้ยเจกันที่มันตั้งอยู่อะโคมไฟมันตั้งอยู่มันสามารถแฝงความหมายอะไรมากมายมากกว่าที่เราคิดด้วย
อ่ะ
ใช่
เออ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างสัญญา
เอ้ยอย่าเลย <laughs> นอกจากที่เราสามารถในใช้ใน part ของเขาเรียกว่าในใน part ของเอ่อวงการแล้วอ่ะมันยังใช้ใน part ของการดำเนินชีวิตจริงได้แบบว่าแต่ละประเทศมันจะมีขนบธรรมเนียมที่ต่างออกไปทำให้เราได้รู้ถ้าเราไม่เรียนอันนี้เราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะเอาจริงปะเออว่าแบบเฮ้ยประเทศจีนนะเขาห้ามทำแบบนี้ประเทศญี่ปุ่นห้ามทำแบบนี้ซึ่งอย่างที่บอกคือเราวิชาเล่าเรื่องด้วยภาพได้ออกกองเป็นครั้งแรกแล้วก็ออกกองก่อนในวิชาเลือกของพวกนี้อีก
อ่า ถูก ใช
ใช่่
บอกเลยว่า ก็
เป็นไรอ่ะ
happy ไม่รู้สึกได้มาขิงพวกนี้ก็จำได้ครั้งนั้นนะพวกนี้บอกว่าอะไรนะขอออกด้วยถ้ามีโอกาสหนึ่งสองสาม
เออใช่เพราะว่าพอปีหนึ่งอะคือความจริงอะปีหนึ่งสามารถหาหากองออกเองได้เลยแต่ว่าแต่
อย่างที่บอกกันไป
อืม
พวกเราอะไม่ค่อยได้ออกกอง
ใช่
แล้วพอเหมือนพอปีสองแล้วแบบเห็นเพื่อนเริ่มออกอะเราเลยแบบอยากออกมาก
อืมอืม
อืม
เพราะปีหนึ่งมันว่างเกิน
มันว่างอยากจะเข้าใจนะเพราะแบบว่าอยากมีไฟใช่ปะ
ใช่ ถูก
เออมีไฟปะ
มอดละ
แต่ว่าใครเลือกวิชาเขียนบทก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปว่าจะไม่ได้ออกกองเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย
<laughs> ช่ำ
ฉ่ำ
ไม่แต่ก็อย่างที่บอกคือเอาจริงป่ะเล่าด้วยภาพอะทำให้เรารู้สัญญาเพราะว่าหลังจากมันจะไม่มีวิชาสัญญาปะที่แบบว่าเราได้มาใช้จริงๆมันจะมีวิชาเลือกคือมันก็มีมีมีดีมีมีแยกกันไปผสมผสานกันไป
อืม ไม่มีไม่มีใช่ใช่ ใช่ อืม
แต่ว่าเราก็เป็นวิชาที่ต้องสอบแต่วันนี้ไม่มีสอบใช่ปะแต่เป็นทำ
ไม่มี
อ๋อใช่จ้ะ
โปรเจกต์แทนเออ
ไม่มีสอบ
สนุกสนานกันไปต่อมาเทอมสองมีวิชาเลือกเหมือนกันแต่อุ้ยคราวนี้เยอะเลยช่ำเลย
มีสามวิชา
วิชาเลือกช่ำ
เท่าไหร่อ่ะสาม
สามสาม
สามปะอ่ะมีวิชาอะไรบ้างปฏิฆาสารสื่อทัศน์
ใช่ไหมพี่ใช่แล้วก็มีกัดตัดต่อ
ตัดต่อ
แล้วก็ตัดไฟ
จะใส่
จัดไฟ
อืม
จัดแสงเอออ่ะเรามาวิวิชาตัดต่อกันเลยดีกว่า
เออ
คนนี้ทุกคนมีดีกรีได้รางวัลเอ
editor editor
อ editor ได้รับรางวัล
คือมันได้รับรางวัลแค่นิดเดียว
แต่ได้ไหมล่ะ
แค่นิดเดียว
แต่ได้
ก็ได
ได้รับราง้วัลอะไรพูดไปสิ
มันเป็นเรื่องการ grading สี
เอ้
โอ้
ของ Da
โอ้เฮ้ยแสดง
ย
Vinci
ว่ามันมี
ย
แสดงว่าเขาสอนเรื่องเกลี่ยสีด้วยใช่ไหมใน
grading สี
part นี้เขาสอนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ก็คือช่วงแรกอ่ะเขาจะให้ฝึกใช้เออเหมือนจะเป็น Premiere Pro เป็นโปรแกรมตัดต่อ
อ๋อ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็จะให้ใช้ใช้ DaVinci แล้วก็เกรดสี
คุณถอดรหัสเหรอคะ
ไม่ใช่ดาดาวินชี
อ่ะ
<laughs>
ถ้าจะไม่จะไม่ผิดเหมือนชื่อ DaVinci Resolve
เออเออเออ
เออเออซอฟเออ
ซึ่ง มันเป็นแอปที่แบบทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ว่าเน้นๆเหมือนเหมือนจะเป็นเน้นเกรดสี
อืม
แล้วก็วันนั้นก็อาจารย์สั่งงานให้เกรดสีแล้วก็ส่ง
อืม
ซึ่งเราก็เกรดสีส่งแล้วก็ได้ได้รางวัลแต่ว่า
ไม่เป็นไร
พี่ดีใจบ้างไหมเนี่ยหนู
เออเขาเป็นเรียนแล้วเรา
แต่ว่า
ได้รางวัลเป็นอะไรได้
ดูเศร้า
ตอนแต่ว่าตอนอาจารย์สั่งงานเราไม่ได้ไปเรียนเกรดสีนะ
รางวัล อ่า โอ้ย
โอ
เอ้
แต่เรา
ก็อ้ดรางวัลก็เลยอดเหรอ
ย
อ๋อเหรอ
ไม่
อ่ะ
อ้าว
เราเกรดสีด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องเรียนเลยได้เราได้รางวัล
เอ้
เออได้รางวัล
ย
มันมาดมั่นเนาะ
ได้รางวัลเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนเพื่อนเราบอกว่าเป็นอาร์ทอย
โอ้
โอ้
ย
ย
โอเคก็เรียน part ของ editor ไปวิชา editor ต่อมาวิชาจัดแสงเราก็อธิบายในเว็บได้เพราะตอนนี้ไม่มีใครเรียนจัดแสงแต่อย่างที่บอกเราเห็นเพื่อนจัดแสงเนี่ยเฮ้ยเขามีแจกเขามีอะไรด้วยนะเราเห็นเขาแจกหลอด
มี
ใช่
ไฟจริงด้วย
ใช่
เรารู้สึกว่าวิชาจัดแสงอะทำให้เพื่อนมองการทำงานแบบมี taste มากขึ้นอะแบบว่าอาแสงปกติมันก็ให้ความรู้สึกปกติใช่ไหมแต่ว่าแสงที่เปลี่ยนสีที่เปลี่ยนอะมันเปลี่ยนความรู้สึกได้แล้วเหมือนพอเขาเรียนจัดแสงมาเขาก็จะมีแบบว่าเขาจะมองทะลุความรู้สึกไปอีกอะ
อืมอืมอืม เขาแบบเขาดูมุมลึกเขาดูลึกจริงเลย
อืม
ใช
นะ
่
มากกว่าที่เราได้เรียนคนธรรมดาถามว่าเราเรียนเราก็เรียนแต่เพียงแค่
อืม
เออ
ว่าเราแค่ไม่ดูลึกอะไรของเขา
อ่าแบบถ้าเราถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแสงเราคือแบบปกติใช่ไหมแต่ถ้า
อืม
mood ของเขาเขาอาจจะมองลึกไปว่าเขาอยากให้คลิปเนี้ยออกมา mood รู้สึกยังไงเขาก็จะจัดแสงแบบนั้นให้คนดูรู้สึกตาม
คือเขาเขาสื่อออกมาได้ดีนะเอาจริงป่ะเอออย่าง
ใช่
อืม
ที่บอกวิชาจัดแสงก็เป็นวิชาที่เขาแนะนำให้เรียนนะก็น่าเรียนแต่เราไม่มีโอกาสได้เรียนเรา
ใช
เราเลือก่เรียนเพราะเราเลือกเรียนวิชาสื่อทัศน์เออประเด็นสื่อทัศน์นั่นแหละเรียกง่ายๆคือวิชาละครเวทีอย่างที่บอกไม่ทำอะไรเลยทำละครเวทีเรื่องหนึ่งเรื่องเลย
ประเด็นคัดสรรสื่อฮาร์ด ถูก
แต่ความพิเศษของปีนี้ก็อยากจะเหมือนขายอย่างที่บอกคนดูคลิปได้แล้วที่ผ่านๆมาเบื้องหลังละครเวที
ก็
อืม
ปีนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเออเราเอาบทเอาประพันธ์ที่มีอยู่จริงมาจากต่างชาติแล้วก็มาดัดแปลง
ใช่ อืม
adapt ใหม่แล้วก็ยังเล่าสู่ยังเป็นความเป็นนั่นคือชื่อเรื่องว่า ไอศาสตร์นั่นเองเออพวกเราเนี่ยทำทุกอย่างตั้งแต่ process ได้เลยปะ
process แรก
ถูก
ตั้งแต่คัดเลือกนักแสดงหานักแสดงทีมหลังบ้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทีมแต่ว่าเราทำงาน
เลย
co ด้วยด้วยนะไอ้พวกจัดไฟอะไรแบบนี้เราทำด้วยกัน
ใช่คือความจริงเวลาทำละครเวทีอะจะทำโคกับทุกวิชาเลือก
ทุกเอกด้วยซ้ำ
เออใช่ก็เหมือนร่วมด้วยช่วยกันอะ
คือมีฟรีมีมาช่วยมีแอดมีอะไรมาช่วยเรานะพวกเอกแอดเอกเอกฟรีมาช่วยพวกเราโอ้โหภูมิใจเนาะตอนนั้น
อืม
คือด้วยความที่มันเป็นงานใหญ่
อืม
แล้วอย่างที่บอกคือเฮ้ยแต่เรารอวิชานี้ฉันรอฉันฉันคิดว่าแบบถ้าฉันไม่ได้ขึ้นมาฉันเครียดว่ามันจะได้วิชาอะไรอ่ะสุดท้ายก็ได้แล้วก็ได้เป็นนักแสดงเป็นอะไรทำหน้าที่เป็นอะไร
เป็น cast ค่ะแล้วก็เป็น พีอาร์
เอ
ด้วยค่ะ
อเป็นอะไรตอนนั้น
เป็น พี อาร์ แล้วก็เป็น costume
เอ อสนุกไหมยังไงบ้างที่เราได้ทำไป
ก็สนุกมากรู้สึกว่าแบบได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับคนเยอะมากๆซึ่งมันเป็น
โคตรเยอะเลยนะ
จริง
เยอะมากๆซึ่งมันเป็นงานที่แบบค่อนข้างที่จะแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแต่รู้สึกว่าพอผลงานออกมาก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในทุกๆทีมงานทุกคน
อืมนี่ไง
อืม
มันท้าทายมาก
อืม
คือมันเป็นอะไรที่แบบ challenge ตัวเองมาก เพราะว่าเลือกเป็น costume ทางที่แบบเราไม่เคยทำหน้าที่ costume อะไรเงี้ย แล้วก็เราเสริมเอ่อพ่วง hair stylist ไปด้วย
อืมอืม
มันไม่เคยต้องทำผมให้ใครอะแล้วแบบมันมองเปลี่ยนไปเลยแบบว่ามองการแต่งตัวมองการทำผมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบเรามองลึกมากขึ้นเวลาเราได้เรียนหรือได้ลองทำอะไรจริงๆอะเราจะมองลึก deep deep ลงไปมากขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนเอ่อเวลาทำ พี อาร์ อะไรเงี้ย ก็ challenge ตัวเองเพราะว่าบัตรค่อนข้างเยอะแต่มันเป็นการ
อืมอืม
challenge แบบ challenge รวมอะคือเราทำงานเป็นกลุ่มหมดเลยในการทำละครเวที เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าความสามัคคีอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากๆมันก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะแบบว่าต้องมีโต้เถียงกันบ้างเพื่อให้งานมันดำเนินหรือว่าไปในทางที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่
อืมอืม อืมอืม แต่มันคือความสนุกนะรู้สึกว่ามันคือเหมือนเอกมันเสน่ห์เออเออ
เออแต่แบบมันก็สีสันนะเออแต่สุดท้ายยังไงเหมือนแบบทุกคนก็โอเคแบบขอบคุณกันและกันที่
อืม
ก็
อืม
ทำให้งานผ่านมาได้
ล่าสุดเพิ่งไปกินเลี้ยงกันมากินเลี้ยงละคร่
ใช
ใช่
เวทีก็อย่างที่บอกว่า happy ทุกอย่าง
อืม
happy ทุกอย่างก็จบไปด้วยดี
ใช่
ค่ะจะปีที่เราสามารถปิดมอทั้งมอเพื่อเล่นละครเวทีได้
จริง
ถูก
แต่แต่อืม
แล้วแบบทุกคนก็กระแสดียังคงกระแสด้วยไม่ดูพลาดอะไรพวกเนี้ย
มันแบบ เออใช่แต่ก็ต้องต้องพูดถึงนะถ้าเกิดว่าแบบว่าถ้าเราไปทำงานจริงๆอ่ะเราก็คงจะได้ทำใน
พลาด
process อะไรแบบนี้แหละที่แบบ
อืมอืม
ใช่
จะได้โต้เถียงกันไปมาเพื่อให้ได้ไอเดียที่ดีที่สุด
อืม
มันก็เลยเป็นการสอนเราไปในตัวด้วยว่าแบบเราจะได้เริ่มทำจากงานแบบนี้ก่อนในมหาลัยก่อนถึงไปทำงานจริงอะไรอย่างเงี้ยได้
ใช่
อืม
อันนี้ก็เป็นใน part ของห้าวิชาเอกที่เราได้เรียนทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสองต่อมาเมื่อกี้หมดไปแล้วใน
ใช่
part ของวิชาเลือกที่เราได้เจอกันจะต้องเจอกันต่อมากิจกรรมกันบ้างล่ะเออ
อืม
เออ
บอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยอาจจะเหมือนของเทอมที่แล้วแต่มันเขาเรียกว่ากิจกรรมมันสนุกเพิ่มมากขึ้นอ่ะแล้วก็มีความแปลกใหม่เพิ่มมากขึ้นและกิจกรรมประจำเอกของพวกเราคือวิชาไอกิจกรรมอะไร
จิบน้ำ
เจ็บน้ำชา
เอ อเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเราต่างรอคอยกันมาซึ่งกิจกรรมนี้มันจะเป็นพ่วงมาจากสายรหัส
ถูก
ใช่พี่เทคอะไรอย่างนี
อืมอืมอืม้ปีหน้าเราจะเป็นพี่เทใครใครเราจะเป็นพี่เทกันบ้างละ
ใช่แล้ว
ถูก
เออบอกเลยว่าจิมชาเป็นเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเขาเรียกสานสัมพันธ์ปะเออระหว่างกันแล้วกันก็มีคลิปทุกคนไปย้อนดูคลิปได้เราก็รอคอยและปีหน้าเราก็รอคอยจะไปทำเหมือนกัน
ใช่สายสัมพันธ์พี่น้องใช่ อืมถูกต้อง
ถูกมันสนุกนะ
กิจกรรมต่อมากิจกรรมอะไรพวกงานงานจอยยังมีเหมือนเดิมมีเหมือนเดิม
งานมีเหมือนเดิม
สนุกเหมือนเดิมแล้วก็สนุกมากกว่ามีโอกาสได้ไปเล่นกันแล้วเจอน้องปีหนึ่งด้วยตอนนั้นอ่ะจอยเล่นจอยร้อง
เป็นไงเป็นไง
โอ้ยช้ำ
ได้เล่นเล่นด่านอะไรด่านอะไร
ได้เล่นโอ้โหได้ทุกอย่างจอยเล่นโอ้โหกิน
ไม่ไม่แก่ทัวร์นี่
ไปแกะถั่วข้างๆน้องน่ารักไม่รู้น้องดูไหมไม่รู้แต่ ต่อมาพวกงานจอยหมดแล้ว
อืม
มาที่งานอะไรอีกอ่ะ
สีสุสี
สูสีเกมเออประธานสี
เหนื่อยค่ะ <laughs> สนุกสนุกแต่ว่าปีสองเนี่ยเป็นประธานสีอยู่สองสีไม่ได้รางวัลอะไรเลยมีแต่
อืมอืมอืม อ่ะ
เออ
ปีหนึ่งที่ได้แบบต้องบอกจริงๆว่า
ได้รางวัลมันแจ๋วนะไอ้ดอก
จริงต้องบอกจริงๆว่าเด็กปีหนึ่งเด็กที่แบบปีหนึ่งปีเนี้ยคือแบบเจ๋งแจ๋วไฟแรงกันทุกคน
ไฟแรง ปีหนึ่งปีนี้ไฟแรงของจริงอะ
จริงแบบไฟแรงกันทุกคนแบบเต็มที่มากคือแบบ
มีชื่อทรงชื่อเสียงมีทุกอย่างป๊อกมาด้วยน่ารักด้วยพี่ๆก็น่ารักเหมือนกันยังยืนยันคำเดิม
จริงเก่งมาก จริง อืม อืมก็
งานอันนี้เราไปตอนตอนอ่างาน thesis รุ่นพี่
สุดขอบ
เออสุดขอบเออเรามีโอกาสได้ไปรอบนี้
เออ
ใช
ก็คือเป็นงาน่แบบโชว์ thesis ของรุ่นพี่เอกพวกเรา
ใช่ที่ลีโดอืม
เออ
ก็แบบไปดูงานเผื่อไว้ว่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจในการทำจู
ว่าเราทำอะไรตอน
ทำจูน
นของเราเออ
จบ
แต่จะบอกว่าตอนเราไปดูเราก็ได้แรงบันดาลใจอะไรเยอะเนอะแบบว่าก็มีทั้ง
อืม
เอ็ม วี ทั้งหนังสั้นทั้งหลายๆอย่างก็อยากให้ทุกคนไปดูของรุ่นพี่กันงานปีนี้เขาคง
อืม เออใช่ต่อมาต่อมาใน part ของอ่างานกุ้ยละปีนี้เรามีโอกาสได้ลงบูธด้วยนะแบบบูธละคร
เออ ใช่ เป็นบูธละครเวที
ทุกคนสู้คนคนพ่อค้าแม่ขายสู้คนดูสู้ยิ่งกว่า
สู้มากถึงแม้จะฝนตกหนักแค่ไหนแต่พวกเขาก็ยังแบบเต็มที่อ่ะ
ไม่ใช่วิมันไม่ใช่อุปสรรคอ่ะเอาจริงป้ามันแบบ
ใช่พวกเขาก็ยังเต็มที่ยัง
เออ
ออกมาเต้นยังออกมาเล่นดนตรียังออกมาประกวดอะไรหลายๆอย่างอืม
อืมอืมแล้วแบบมีโอกาสที่เห็นว่าเขาเรียกว่าคนนอกเด็กนอกเขาเข้ามาเหมือนกันนะรู้สึก
ใช
อืม
happy มากเลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็
่
อืม
เขาจะไปคิดล่ะว่ามันจะ happy ขนาดนั้นขนาดแม้ฝนตกอ่ะเอออะไรอีกอ่ะอ๋อ
จริง
FaceTime FaceTime ที่บอกไปเรามีโอกาสจะมามาเป็นแบบ
ไม่ทำ เป็นเราเป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้องอีดอก
ใช่
ไม่แต่อาจจะเห็นที่เราไปบ้าๆบอ
เรา ใช่ คือจริงๆอ่ะเราก็อยากไปทำแหละแต่เรากลับบ้านเราเป็นเด็กต่างจังหวัด
ๆกลับบ้านกลับมาไม่ทันแต่ที่บอกคือก็สนุกเหมือนเดิมนะปีนี้
มันน่าสนุก มันเหมือนมีกิจกรรมให้เล่น
เออ
อืม
เยอะแบบใครเครียด แต่มันมันก็ไม่ใช่แบบว่าใครเครียดเสมอไปมันมันไม่ได้
อืมใช่ อืม
feel ไร้สาระ คือมันเสริมสาระในการเรียน
อืม
ใช่
ที่จะเข้าเรียนจริงๆอ่ะ
อืมมันมีมันมีแบบเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนในนั้นในการทำกิจกรรมด้วย
แล้ว ใช่ แล้วปีนี้เพื่อนเราไปเป็น staff ไปเป็นอะไรกันเยอะมากไปเป็นพี่ฐานเยอะมาก
เยอะ มันเหมือนเป็นกิจกรรมที่แบบก้าวสู่ความเป็นนิเทศ
ใช่ น่าสนใจมากอ่ะออกกองต่อมาการออกกองเรายกเป็น
ใช่
keyword ใหญ่เพราะว่าการออกกองเนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลายอารมณ์หลากหลาย
อืม ใช
mood หลากห่ลายประสบการณ์มาก
ไม่คิดว่ารุ่นน้องอาจจะอยากจะได้รู้ว่าออกกองมีอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
อ่ะพี่ต้นกล้าก่อนเลยไหม
ไม่ต้องได้ยังไงอยากจะพูดใจจะขาดแล้ว
ออกกองเนี่ยส่วนมากผมทำหน้าที่เป็น
ผม เป็นใครครับ ผมไปทำได้อะไร
สวัสดีอุ้ยไม่ใช่สวัสดี <laughs> ส่วนมากผมทำ gaffer ครับ
ว้ายจะตาย
แล้วเพื่อนนี่เป็นอะไรยังไงเพราะว่า
gaffer gaffer เนี่ยก็คือคนที่คอยจัดไฟแล้วก็เหมือนคอยคิดคอยอะไรแบบนี้ครับ
อืม ว้าย
อื
แล้วหนุ่มนี้ล่ะ
ม
สวัสดีค่ะน้องหนุ่ม
อ๋อทำไมมา
สวัสดีค่ะน้องหนุ่มหนิงทำไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ว่าก็เยอะอยู่นิดนึงค่ะ อยู่กับต้นกล้าค่ะ น้อง น้องหนิงทำ พี ดี พี เอ็ม ดี พี อาร์ตไดเออ
เอ
ลองลอง
ประมาณนี้
อ
ขยายลองก็ยัง
อาร์ตไดก็
ออกแบบ setting ออกแบบฉาก
เออเอาแบบว่าทำเกี่ยวกับฉากในซีนเออ
ตากเตรียมพร็อพ
เวลาแบบว่ามีออกกองอะไรอย่างเงี้ย เราจะเป็นคนจัดฉากจัดองค์ประกอบต่างๆ ให้มันเข้า
เออ
mood and tone พี ดี producer
เออโปรดิวเซอร์คือคุมงบคุมต่างๆคุมงาน
producer ก็ คุมงบเออ ใช่จะคอยดูโออทั้งหมดว่ามันโอเคไหมเวลามีปัญหาโปรดิวเซอร์จะเป็นคนแรกที่ต้องจัดการ
คอยอำนวยความสะดวกให้ทุกฝ่าย อ่ะพี่เอ็ม
อืม
ในกอง พี เอ็ม สวัสดิการในการดูแลสุขทุกข์
สุดของทุกคน
กินข้าวให้อิ่ม
ขนม
ขนมอะไรให้มันให้มันเต็มที่
ความเป็นอยู่
เออ
ใช่
ดี พี
ที่เศร้าซึม
<laughs>
คือนี่เป็นอะไรที่ challenge มากเพราะว่า
ย่อจากอะไรก่อน
ความรู้มันเป็นศูนย์จริงอะ
ย่อจากอะไร ดี พี
ดี พี ได
Director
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 เอา photographer
เอ
Photographer
Photographer ไม่เราไม่ถนัดด้วยแต่พยายามทำแล้วแต่มันก็เศร้าซึมอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเป็นบทเรียน
อ
มันต้องมีใจรักด้วยเนาะเรียน
อืม ใช
เอ่อใช่
ใช่
คือมันไม่ง่ายนะคะพี่ขาที่จะแบบว่าถ่ายออกมามันต้อง setting ต่างๆคือมันต้องอยู่ที่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นแสง
อืม
อืม
เป็นยังไงท
อืม
อืม
ุกอย่างอำนวยความสะดวกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทุกอย่างมันก็โยงไปกับเรื่องเรื่องตัวกล้องกับตัวเลนส์ด้วย
ใช
ใช่แล้วมันต้อง
มันให้ค่วามแตกต่างไม่เหมือนกัน
อืม
ใช
แล้วมันต้องคิดช่งคิดช็อตอะไรด้วย
ใช่ข้าวล่ะ
เป็น เอ ดี ค่ะ เป็น พี ดี แล้วก็เป็น เอ ซี
อืม
แล้วก็มีเป็น Creative เออ Direct ด้วย ใช่ เอ ดี ก็คือ Assistant Director ก็คือเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ เออในส่วนนี้ก็จะทำพวกพวก Pre ซะส่วนใหญ่ จะเป็นเอกสารอย่างเช่นแบบว่า
เออเออเออ
breakdown call sheet อะไรต่างๆ breakdown ก็จะเป็นแบบการนัดเวลา การแบบว่าทำตารางเวลาว่าถ่ายช็อตนี้กี่โมง ถ่ายซีนนี้กี่โมง อะไรอย่างนี้ กินข้าวกี่โมงค่ะเอ
อืม
ซี ก็จะเป็นเอ่อผู้ช่วยผู้ช่วยตากล้องค่ะ
Assistant Camera
ใช่ เป็นผู้ช่วยตากล้องก็ตั้งค่าก็ตั้งค่าตามกล้อง
อ่า
<laughs> แล้วก็ถ่ายตามที่ตากล้องอยากให้ทำแล้วก็เซตกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ direct direct
อะไรเอีย หมดยังมันเอ อ direct เอา direct ทำอะไรตามตัวเลย
ก็ direct ก็ตามตัวค่ะ direct ก็จะเป็นคนที่ควบคุมเอ่อดู mood and tone ภาพในกล้อง ใช่ดู mood and tone ทุกอย่าง แล้วก็ควบคุมไปถึงขั้นที่แบบว่าไปช่วยดูตัดต่อทำคือ direct จะเป็นคนที่คอยกำกับทุกอย่างในในภาพให้มันออกมาตรงกับ
อืม
mood เรามากที่สุดค่ะ
ใช่
ใช่ใช่
ที่เราเคยออกกองมาเราเคยออกกองเกี่ยวกับอะไรมาบ้าง
ที วี ซี
ที วี ซ
สี่สิบีห้า วินาที
คือโฆษณาง่ายๆคือโฆษณา
ใช
เอ็ม
่
วี เอ็ม วี นี่เยอะนะต่อมาคือหนังสั้นมีโอกาสได้ออกหนังสั้นเราทำเป็นหนังสั้นวายด้วย
Why ค่ะ
ผู้ชายจูบ กัน
Cherry Secret
เออ
Cherry Secret
ต่อมาอ่ากองละครเวทีเยอะมากมันจะแบ่งออกมาย่อยๆอย่างแบบถ่ายถ่ายเอ่อถ่ายแบบ
เออเออเออ
ถ่ายโปสเตอร์
ตัวคลิปสั้นถ่ายโปสเตอร์ถ่ายซึ่งมาเป็นอยู่ในแผนกของ พี อาร์ ซึ่งก็พวกเรา
ถ่าย teaser
ครับเออมีรายการมีรายมีกองรายการอันนี้จะยิ่งใหญ่หน่อย
รายการรายการกองรายการเออ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่คนเยอะ
ต้องทำเวลาให้ทันอะไรอย่างเงี้ย
จริงคนเยอะต่อมาสุดท้ายตอนนี้จบแล้วปีสองรู้สึกยังไงกับการผ่านมาแต่ละครั้งบ้างตอนนี้ทุกคนครับมันเหนื่อยมากมันท้อไหมมันท้อมันโคตรเหนื่อยเลยโคตรท้อเลยแต่เพียงแค่เราทำไมเราผ่านมาได้อะตอนนี้พวกเรายังผ่านมาได้แล้วพี่เขาอะยังผ่านมาได้เขาผ่านจนจบอะ
อืม อืม
ฉะนั้นพวกเราต้องผ่านได้อยู่แล้วพวกคนที่กำลังดูคลิปอยู่เชื่อว่าหลายคนตอนนี้อาจจะยังตื่นเต้นที่แบบว่าจะได้เจอเจออะไรแบบนั้น
ถูก
ใช่
เอาจริงพอถึงเวลาจริงอะงานมันจะมารัวๆอาจจะไม่ได้พักแต่สิ่งที่เราไม่ได้พักเนี่ยเราได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อน
อืม
ช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เราอาจจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วอะช่วงเวลานี้เราควรจะกักเก็บประสบการณ์กักเก็บทุก moment ความประทับใจนี้เอาไว้แล้วก็นำมาเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราสามารถผ่านมันไปได้ดีแล้วก็แน่นอนว่าจงผ่านความเหนื่อยนี้ไปด้วยความอดทนแล้วก็ความขยันพยายามสุดท้ายมันได้กับใครมาได้ตัวเราเอง
โอ้
อย่าลืมว่าทักษะที่เรามีใช้เป็นประโยชน์ที่สุดนี่คือใน part ที่อยากจะแนะนำจริงๆฮะ
เอ
เอ
ค่ะน้องหนิงอยากจะบอกความรู้สึกของน้องหนิงว่าน้องหนิงก็รู้สึกเหนื่อยอะค่ะ
อืมทุกคนน่าจะเหนื่อย
<laughs> มันเหนื่อยมันเอาจริงๆอะคนอาจจะมองว่าเอ้ยเรียนนิเทศไม่สนุกเอ้ยไม่ไม่เหนื่อยหรอก <laughs> แบบสนุกไปวันๆแบบเต้นเต้นเต้นร้องร้องร้องกิจกรรมแค่นี้จบใช่ไหมแต่คือถ้าได้มาเรียนนิเทศจริงๆอะมันดีกว่านั้นมันเจาะลึกทุกอย่างมากกว่านั้น
อืม
บางทีมันก็ลึกจนเราเครียดว่าแบบมันขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรียน เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
คุยเต็มขนาดเลย
<laughs> เต็มเรียนเรียนคณะเนี้ยสิ่งที่สำคัญเลย community
อืม
อืม
คือมันต้องมีสังคมจริงๆนะแบบส่วนใหญ่มากๆที่เป็นงานกลุ่มส่วนเล็กเลยที่เป็นงานงานเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพอออกไปทำงานอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบกลุ่มอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากจะแบบว่าฝากไว้ละกันว่าแบบอย่าเห็นแก่ตัวการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นสิ่งที่
เดี๋ยว อืม empathy
สำคัญมากมาก
empathy แต่โอปอ
รู้สึกว่าเป็นปีที่ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะท้อแท้อยู่หลายรอบอยู่เหมือนกัน แต่ก็สนุกก็ได้ทำก็จากที่แบบว่ารู้สึกว่าทำอันนี้ไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกอย่าไปทำเลย แต่ว่าพอได้ลองทำจริง ๆ แล้วก็ happy ค่ะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี บางทีก็อาจจะรู้สึกท้อบางที่แบบบางงานก็ออกมาไม่ดี แต่ว่าเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ แล้วก็ทำงานต่อไปให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนน้องๆที่แบบว่ากำลังจะเข้ามาแล้วคิดว่าเฮ้ยเราแบบเราก็ใช้กล้องไม่เก่งวะแล้วทำ
อืม
sound ก็ไม่เคยจะเป็นเราไม่เคยจะทำอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องห่วงเพราะว่าพวกพี่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันก็เข้ามา
ถูกไม่เคยทำเป็นแต่เดี๋ยวมันก็เป็นเอง
ใช่ ใช่เดี๋ยวพอเข้ามาเดี๋ยวก็จะมีแบบมีเพื่อนที่คอยให้มาคำปรึกษาเรามีอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาเราแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยก็มาคอยช่วยเหลือกันและกันซึ่งกันและกันก็เดี๋ยวก็ทำเป็นเองทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้
เอาง่ายๆคือสรุปทั้งหมดอะ
อืม
มีความสุขการทำงานจ้า
ใช่
ถ้าเราไม่มีความสุขแล้วงานเราจะทำลงไหมเราจะไม่มี passion
อ่ะดูหน้าพี่ต้นกล้าสิอันนี้คือคนมีความสุขไหม
<laughs>
มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนให้เห็นขนาดนี้แล้ว
ไม่มันก็มีความสุขบ้างทุกข์บ้างอะไรอย่างงี้
อืม เออ
เออ
โอ้ยอย่าพูดพูดยิ่งแย่เดี๋ยว
มันมันก็เป็นมนุษย์เนาะ
มัน
เราก็มนุษย์คนนึงอะ
เชื่อว่าทุกเชื่อว่าทุกคนอะ
เออ
เออเออ
ยังไงมันก็ทำทุกงานอะมัน่ก็มีสุขบ้างทุกข์บ้างเป็นปกติแหละ
ใช อืมใช่ก็คนเรามันก็จะมีท้อบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่สุดท้ายมันได้แก่ตัวเราเอง
ใช่สุดท้ายเราก็ต้องฮึบแล้วก็สู้ต่อคนเราก็มันก็ต้องก้าวเดินต่อไป
เออ ใช่ใช่ใช่ก็
เออ
อืม
มีความสุขกับงานที่เราทำซะก็อย่างที่บอกนี่คือเป็น
ใช่
part เล็กๆที่เราได้ผ่านกันมาตลอดทั้งหนึ่งปีอุ้ยหนึ่งปีเลยอ่ะ
ก็เร็วอยู่
ฮะ
วะ
ใช่หนึ่งปี
ก็เร็วอยู่ ก็ปีหน้าก็ฝึกงาน
<laughs> ปีหน้าฝึกงานแล้วปีหน้ามีสิ่งที่รอคอยโอ้โห activity เราเยอะมากปีหน้า
เยอะ
เราจะถ้าเราเรียนจบเราจะมีงานทำไหม
<laughs> เย็นแล้วเหรอ
คิดคิดแล้ว
คุย
นั่นไงคอยมาสรุป
คุยอยู่ตรงนั้นก็
ไม่แสดงว่าเราต้องมี recap ตอนหลังจบหนึ่งปี
โอ้
เออว่าเรามีงานทำไหม ถ้าแต่งงานเราต้องมา
ไม่เคย
recap ไหม
อ่าน่าสนใจแล้วก็พาลูกๆหลานๆ
ฮะ ลูกลูกไม่อยู่นิ่งหรอก
<laughs> ก็จะบอกคือเป็นความสุขคร่าวๆก็ถ้าใครอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปย้อนดูคลิปที่ผ่านมาเฉพาะของปีสองได้แล้วก็บอกเลยว่ามันก็มีความสนุกกันไปเนาะฉะนั้นถ้าไม่
แฮปปี้ ใช่
ใช่
อยากพลาดความสนุกเหล่านี้สามารถกดไลค์กด subscribe ช่อง Meetfriend แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า recap ปีหน้าเจอกับพวกเราได้อีกแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ
บ๊าย จะบอกว่าเราทุกคนเปลี่ยนไปเยอะมากอ่ะหนุ่มหนิงเปลี่ยนสีผมไหม จากคลิปที่แล้ว
อึ้งอึ้งอึ้ง
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าโตขึ้น ไม่ได้เป็นเด็กเหมือนเดิมแล้วนะ
อ่ะเออมีอะไรเปลี่ยน
จะเปลี่ยนมหาวิทยาลัย
เฮ้ยแกพูดเหรอพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไฮไลท์ไง เอาไฮไลท์ไงทุกคนเอาไฮไลท์ทำไมอะ
เอามึงเอาอะไร
เอาไฮไลท์
จริงๆอ่ะ เราคือโนนี่เอง
แต่งเพศ
ไม่เอาดีๆ คนอื่นก็ไม่รู้
เอาอะไรอ่ะ
จริงอะเราเราเป็นอาจารย์แต่ว่าแบบว่ามาเป็นอาจารย์แต่ว่าคือจริงๆเราอยู่
อะไรก็ได้
มันเป็นลางไม่เอา
ปีห้าแล้วใช่
มันเป็นลาง
บอกไม่ได้
พูดเสียใจต่อไป
เขาเสียใจเลยวะ
โคตรเสียใจที่มาเรียนที่นี่มันก็ได้
ไม่น่ายื่นพอร์ตเลย
ไม่ใช่อะไรอันนี้ก็มึงดับวะ
ไฮไลท์ไม่ได้ไฮไลท์อ่ะเลือกยอยเลยกูหายเลย
บอกไปแล้วว่าว่าพี่เสียน้ำตาไปเยอะมากนะพูดไปพี่เสีย
ออนออน
ที่เสียน้ำตาไปเยอะมาก
โอ๊ยมึงเรียนนิเทศจริงไหมเนี่ย
อะไรอารมณ์
แล้วคอไปที่สนุกนะ สนุกไหม เรามากันที่หัวข้อต่อมาเลยดีกว่าทุกผู้ชมอ่า
ทำไม
นอกจากกาแฟทำอะไรอีกล่ะ
ไม่อยากพูด
ทำอะไร
เมคอัพไม่เอา ไม่พูด
เมคอัพเออทำได้มันไม่ค่อยหลบไม่
มันตลก
ไม่เอามาตูมเออ
เคยแต่งหน้าเป็น เออ
ไม่เคยทำ costume เมคอัพตลกเลยไม่เอา
เอาเมคอัพ
มึงแล้วรุ่นพี่น่ารักมากเลยเนาะ
นั่นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือพี่เขาเวลาพี่เขาเป็นคนจัดงานใช่ไหมคือมันเหนื่อยแล้วจัดงานแต่เขาดูแล
อืม
take care เราดีมาก
ใช่แบบน้องแบบน้องเล่นเกมแบบเป็นแผลอะไรเงี้ยเขาก็เข้าชาร์จทันทีเลยทุกคน
อืม โอ้ กูเป็นลมเลยตรงนั้นแหละแต่ยังเล่นเพราะเล่นกับพี่
เออ
ก็เลยขอเล่นหน่อย make friend กับรุ่นพี่ด้วยนะเออ
คือเออไม่เพลกับรุ่นพี่แล้วก็เป็นกิจกรรมที่จะได้กรก
อ่า
<laughs> กรก